มาเลยน้อง รอบนี้ ขอหน่อยเถอะ มา โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย มา ไอตัวนี้ มาต่อตอนนี้แหละ โอ้ย เอาไปสองตุยเลยน้อง อันตราย โอ้โหเต็มเต็ม3ตุย เราแทบไม่เหลืออะไรเลย เป็นไงเล่าในที่สุด แม่เจ้า เกือบรอบที่10รอบที่10เลยเนี่ย อีแจ๊มา